เครดิตดีฟรีดาวน์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับขับฟรีบริการหลังการขายหกปี หกหมื่น โลของเรา
สวยไหม
สวย
เออจะสิ
สวยจัง
น่ารัก ถึงเวลากลับบ้านแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากเดินแล้วอ่ะเธอ
โอ้ไม่อยากเดินแล้วจะทำยังไงอ่ะ
อืมเราไปออกรถกันไหม
โอ้ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะเธอ
เขาก็ไม่รู้อ่ะเราต้องไปลองหาดู
เฮ้ย
มันมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า
น้องเดี๋ยว จะออกรถเหรอนี่ป้าเป็นใครคะ
อุ้ยเห็นได้ยินเนี่ย
อ๋อได้ยินขอนิดนึง
<laughs> เลยค่ะ
เอา
นิดนึงนะพอดีว่าบ้านป้าอยู่ใกล้เต็นท์
ครับ
เออเขาชื่อเต็นท์หลังอ่ะเดี๋ยวป้าแนะนำให้
อุ้ยป้าหนูอะแฟนหนูบอกว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายไงเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยนี่เดี๋ยวมาถามเซลล์คนนี้เลยมามารถสวยด้วย
ที่ไหนล่ะครับที่ไหน
หรั่งคูคตรถสวย
อยู่ตรงไหนป้าพาไปหน่อยได้
อ๋อตรงไหนล่ะครับ
อยู่คลองสองเดี๋ยวป้าพาไปแป๊บนึงไป
ไหม
เซลล์คนนี้ที่ป้าบอกอะเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะ
คนนี้เหรอป้า
คนนี้แหละเนี่ย น้อง คนนี้จริงปะเนี่ย
เอ้า ครับผม
เนี่ยพาลูกค้ามา
มีอะไรครับ อ้าวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอดีอยากได้รถอะค่ะ
โอ้อยากได้รถเอานั่ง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 อืม อ่ะ มันอยากได้รถประมาณไหน
อยากได้รถเก๋งอะค่ะแบบ feel แบบว่าเหมือนกับแนวครอบครัวนิดนึงอยากได้รถเก๋งด้วยแต่ว่ามีให้ดูเยอะไหมคะ
อ๋อ โอ้ยรถเราร้อยกว่าคันเลยครับผมนะฮะ
โอ้
แล้วก็อีกอย่างเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผม แล้วก็ให้เราเช็คเครดิตเบื้องต้นด้วยการส่งบัตรประชาชนมาหนึ่งใบนะครับ ส่วนรถครอบครัวนั้นผมขอแนะนำเลยรถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่
ว้าว
อ่าไม่แสนต้นๆนะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ ก็ราคาย่อมเยาครับอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเครดิตดีจัดได้เยอะเลยนะทะลุเป้าเลยไม่ใช่เป้ากางเกงนะครับไม่ถึงทะลุเพดานนะฮะ
ว้าวฟ้าเลยวะ
อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปที่ร้านของเราเลยนะครับ
อืมแต่ว่าหนูอยากรู้ว่าอาชีพหนูจะออกได้ไหมอะ
อ่าอาชีพอะไรครับผม
หนูค้าขายอะค่ะขายส้มตำอะไรอย่างเงี้ยหนูจะออกได้ไหมอะ
ได้ครับขออย่าขออย่าให้ขายยาบ้าเป็นพอ
โอ้ยนี่เขาซื้อได้ทุกอาชีพจ้ะ
นะครับผม อืม
เต็นเนี้ยเออ
อุ้ยป้าทำไมไม่บอก
อ๋อ อ๋ออย่าลืม สำหรับ คนที่แนะนำเพื่อน หรือ คนรอบข้างนะครับมาออกรถกับเราเราให้ค่าคอมมิชชั่นหนึ่งหมื่นบาท
โห
หนูได้ไหมอะ
ได้อะไรคะนี่ฉันพามา
เอาป้าได้เหรอแบ่ง
อืม
เออ
ครึ่งได้ไหมล่ะ
งั้นเราไปที่ร้านเราเลยไป
ไป
เอาละครับปีใหม่นี้ก็ มา พูดมาคุยกับเฮียหรั่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาเฮียหรั่งกัน
อ้าวสวัสดีเลยครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ เอ่อเริ่มต้นปีใหม่ นะครับ สิ่งร้ายๆของปีที่แล้วก็ขอให้มันหมดไปในปีที่แล้วนะครับ ปีนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสำเร็จ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพนะครับยศตำแหน่งขอให้ขึ้น ขอให้ขยับ เงินเดือนขอให้เพิ่มโบนัสขอให้เยอะ สิ่งที่สำคัญคือขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านด้วยนะครับโดยความปรารถนาดีจากเรานะครับหรั่งคูคตรถสวยนะครับ เรายินดีให้บริการให้คำปรึกษานะครับ โทรมาหาน้องๆทีมงานของเราได้นะครับ ไม่ต้องห่วงไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ขับฟรีนะครับขับไม่ว่าจะเป็นบริการหลังการขาย หก ปี หกหมื่น โลของเราก็ยัง ยังใช้อยู่นะครับงั้นทักทายกันเข้ามานะครับ มีรถทุกรุ่นทุกแบบนะครับให้ท่านเลือกงั้นก็ขอส่งท้าย สุดท้ายนี้ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาลให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ จงประสบแต่ความสำเร็จนะครับ สาธุ
รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราจะขายมันต้องเป็นรถดี